Please.
Afternoon, student. How are you today?
I'm fine, thank you. And you?
I am okay. Thank you. Sit down, please.
Thank you, teacher.
What day is today?
Today is Friday.
How spell is Friday?
Friday.
มีตัวอะไรบ้างคะ F R I D A Y นะคะ วันนี้นะคะ อากาศมันร้อนนะคะ ร้อนภาษาอังกฤษว่าอะไร นะคะอย่างอากาศก็แปลว่า wet ใช่ไหมคะ wet hot today แสดงว่าวันนี้มันเป็นอะไรคะ อากาศร้อนนะคะ ใครหนาวมั่ง show hand please ใครหนาวมั่ง อ่ะวันนี้นะคะ ชั่วโมงนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรคะนักเรียน What are in our school? อ่ะเรียนอ่านตามครูนะคะ Please follow me. Our school นะคะ Again, please. What are in our school นะคะ What are in our school? อ่ะคำว่า school นักเรียนรู้แล้วแปลว่าอะไรคะโรงพยาบาลหรือเปล่า
โรงเรียน
โรงเรียนนะคะ ส่วนศัพท์โรงพยาบาลคือคำว่า
Hospital.
Hospital ค่ะนักเรียนนะคะไม่ใช่ hospital เพราะอะไรคะ hospital นะคะแปลว่าโรงพยาบาล แต่วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับว่าอะไรคะ What are in our school คือแปลว่า โรงเรียนเรามีอะไรบ้าง อย่างน้อยก็มีอะไรคะที่ยืนอยู่นี่
Teacher.
Teacher นะคะ Teacher แปลว่าอะไร คุณครูค่ะให้นักเรียนแนะนำตัวอย่างมาสักสามตัวอย่าง For example T นะคะ T example มีอะไรบ้างคะพูดภาษาไทยก่อนก็ได้นะคะ ห้องสมุดนะคะ ห้องสมุดใช่นะคะ มีห้องสมุดภาษาอังกฤษคืออะไรอ่ะ
Library.
Library มีอะไรอีก
โรงอาหาร
เราต้องไปทานข้าวทุกวันนะคะโรงอาหารนะคะ คืออะไรคะ
Canteen.
Canteen นะคะ มีอะไรอีกอ่ะ
สนามเด็กเล่น
สนามเด็กเล่นนะคะ สนามเด็กภาษาอังกฤษว่าอะไรอ่ะ
Playground.
Playground มีอะไรอีกเด็กชายภูมิชัยมีอะไรอีกคะห้องคอมพิวเตอร์อ่ะแล้วเรียนห้องคอมพิวเตอร์อ่ะคอมพิวเตอร์มันเป็นคำอะไรคะศัพท์ตรงตัวอยู่แล้ว แต่อยากรู้คำว่าห้องอ่ะภาษาอังกฤษว่าอะไร Room อ่ะสะกดพร้อมๆกันสิคะนักเรียน Computer room มีตัวอะไรบ้างคะ
C
อันนี้อ่านว่าคอมพิวเตอร์ต่อมาคำว่า room
R
รวมเป็น computer room แปลว่า วันนี้นะคะก็อาจจะมีแบบ สื่อนวัตกรรมน่ารักน่ารักให้นักเรียนถ่ายภาพดูให้นักเรียนนะคะ What is this picture ไอ้คำว่า picture แปลว่าอะไร
ภาพ
แปลว่าอะไรคะรูปภาพนะคะอันนี้ภาพอะไรคะนักเรียน
เพลง
Playground แปลว่า นะคะ The girl stop ก่อนนะคะให้ผู้หญิงหยุดพูดก่อน The boys answer for me นะคะให้ the boy ตอบคำถามครูนะคะ อันนี้คืออะไรคะ ห้องสมุดภาษาอังกฤษว่าอะไรอะ Library หรือ library ไลอะไรคะ ไลอะไรคะ Again please ไลอะไรคะ Library again please Library แปลว่า ห้องสมุดนะคะต่อมา ภาพนี้นะคะนักเรียนไม่รู้ว่าโรงงานหรือโรงอาหารนะนักเรียน นะคะห้องอาหารหรือโรงอาหารนะคะ ไปสถานที่เช่นพวกเราไปห้างสรรพสินค้าก็จะไม่เรียกโรงอาหารนะนักเรียนก็จะพูดว่า หรือโรงเรียนอินเตอร์ก็จะพูดว่าไป canteen ไปกินข้าวที่ canteen นะคะคืออะไรคะ ห้องอาหารหรือโรงอาหารนั่นเองนะคะ คืออะไรคะภาพนี้ก็คือภาพ อะไรคะโรงอาหารภาษาอังกฤษคือคำว่า canteen canteen แปลว่า โรงอาหาร นักเรียนเขาบอกว่าอ่ะครูถามนักเรียนนักเรียนก็ตอบนะคะอ่ะ What are in our school นักเรียนก็ตอบว่ามีอะไรบ้างตอบเป็นภาษาอังกฤษนะคะ What are in our school นะตอบเป็นภาษาอังกฤษเลย Canteen. What else? What else คือแปลว่ามีอะไรบ้างอ่ะ What else?
Library.
Libraries and what else? What else แปลว่ามีอะไร What else? อะไรคะ Playground And what else? มีอะไรอีก โอเค very good. Clap your hand. Clap your hand ถ้าคำว่า clap your hand ว่าอะไร ปรบมือค่ะนักเรียนนะคะ คำว่า what else นะคะ จะใช้ถามว่าสมมติว่ามีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างเราใช้คำว่าอะไรคะ What else ได้เลยนะคะครูจะทบทวนอีกรอบนึงนะ นักเรียนก็ตอบเป็นอะไรคะ ภาษาอังกฤษเพื่ออะไรคะเป็นการทบทวนWhat are in our อ่ะพร้อมๆกัน
What are in
Our school นะคะ แปลว่าโรงเรียนเรามีอะไรบ้างมีอะไรบ้างอ่ะ
โรงเรียนอะไรบ้าง
ใช่ teacher อ่ะโอเค and what else? Student โอเค and what else? Canteen what canteen คะ
Canteen.
Canteen นะคะ and what else? Playground and what else? What else? ว่ามีอะไรบ้าง คอมพิวเตอร์อ่ะโอเคนะคะ very good นะคะนักเรียน แล้วทีนี้นะคะนักเรียนครูก็จะมีคำศัพท์ที่นอกจากอะไรนะคะ เกี่ยวกับในโรงเรียนก็จะมีสถานที่ที่แบบครูมาเพิ่มเติมในชั่วโมงนี้นะคะนักเรียน คือว่าครูไปเห็นภาพหนึ่งน่ารักน่ารักเป็นสถานที่ที่นักเรียนเคยไปไหมคะครูก็แบบไม่เคยไปแต่ก็ว่ามันน่ารักดีแล้วมันจะใช้ในอะไรคะประโยคที่นักเรียนจะทำให้เรียนจำทั้งประโยคแล้วก็คำศัพท์ได้เอาแบบนี้ก่อน this แปลว่าอะไร
This แปลว่า
This แปลว่า
นี้
นี้ That แปลว่า
That แปลว่า นั่น
That แปลว่า นั่น This จะใช้บอกกับสิ่งของอยู่คนที่อยู่ใกล้ๆเป็นเอกในรูปของเอกพจน์ส่วน that จะให้บอกสิ่งของอยู่ไกลในรูปของเอกพจน์เช่นเอาอย่างง่ายๆเลยใช่ไหมคะที่แบบนักเรียนจะบอกว่าจำได้เลยthat is a dog เออแปลว่าอะไรคะ นั่นคือ
หมา
สุนัข This is a monkey แปลว่า
นั่น
นี่คือลิง This a อะไรดี This a beautiful woman เออแปลว่าอะไรคะ beautiful แปลว่า สวย beautiful แปลว่า สวย woman แปลว่า นี่คือผู้หญิง สวยยอดเราไม่พูดนะคะสวยไหมคะอ่ามานะคะอ่านตามครูพร้อมกันนะคะนักเรียน This is a sand castle.
This is a sandcastle.
ทีนี้นะคะแปลว่าปราสาททรายบ้านใครอยู่ปราสาททรายไหมคะบ้านอยู่ปราสาททรายบ้างโพคินอยู่ปราสาททรายเหรอลูกยอดเลยนะคะ นี่คือปราสาททราย เราจะจำศัพท์ง่ายๆในคำว่า sand นะคะ S A N D คำว่า sand แปลว่าทราย castle แปลว่า ปราสาทนะคะนักเรียนอ่ะต่อมา อันนี้มันเป็นภาพอะไรนักเรียนถ้ำเหมือนถ้ำทรายหรือถ้ำแบบคือมันเป็นถ้ำอะไรคะ เราสร้างเองได้ไหม มันต้องเกิดจากธรรมชาติถูกไหมคะดังนั้นคำว่าถ้ำแปลว่าอะไร C A V E cave แปลว่าถ้ำนะคะ cave แปลว่าถ้ำถ้าเราบอกว่านั่นคือถ้ำทรายก็บอกเลยคะ That is a sand cave อ่ะ again please.
That is a sand pit.
แปลว่า
นั่น
คือ
ปราสาท
นั่นคือถ้ำทรายนักเรียนพูดมาเลยค่ะนะคะเรียนจะภาษาไปตาม castle เลยนะคะนักเรียนนะคะแล้วเราจะก็ว่า castle ได้นักเรียนค่ะอ่ะต่อมา This is อะไรคะ อันนี้บ่อน้ำเรากำลังดูหนังนะคะนักเรียน
This is a sand pit.
อันนี้คือ S นักเรียนตัดคำว่า pit ออกเลย S A N D คำนี้คำว่า sand แปลว่าทรายอยู่แล้ว แต่เติมคำว่า pit ไปก็คือแปลว่าบ่อใช่ไหมคะอ่านมาพร้อมกัน This is นะคะ
This is a sand
pit นี่คือ
บ่อทราย
นักเรียนหญิงนะคะ be quiet นะคะ and อะไรคะ Close your mouth. Close your mouth อะไรปิดปาก ถ้าเกิดภาษาธรรมดาคือ close แปลว่าปิดใช่ไหมคะเดี๋ยวป้าจะเจอ close เลยคะ Close your mouth ให้นักเรียนหุบปากหรือปิดปากใช่ไหมคะ แต่ the boy ต้อง open your mouth เลยนะคะ Open แปลว่าอะไร Open แปลว่า เปิดให้นักเรียนตอบประโยคเหล่านี้นะคะนักเรียน ภาพนี้นะคะคือภาพอะไร
ปราสาททราย
ปราสาททรายอยากจะรู้ว่า อันเนี้ยนี่คือปราสาททรายภาษาอังกฤษจะพูดว่าไงเฉพาะ the boy นะ
This is a sand.
Again, please.
This is a
อะไรคะ This is a sand castle. Again, please. This is a sand castle นะ Very good ตบมือให้หน่อยค่ะ อยากทราบใครจะเป็นผู้หญิง อยากทราบครูอยากให้เต้ยกับ โชกี้โอเคโชกี้นะคะคุณแก้จำไม่ได้นะไม่ออกแล้วนักเรียน เรียนครูอยากจะให้สองคนนี้ช่วยกันแล้วพูดว่าอันนั้นน่ะนั่นน่ะมันคือถ้ำทรายจะพูดว่าไง นั่นนั่นลูกนั่นนั่นนั่น this นี้ that ก็ต้องแปลว่า this แปลว่านี้ that ต้องแปลว่า คืออะไรคะ that อะไรคะ That is a sand cave. Again, please. That is a sand cave. ต่อมาภาพสุดท้ายนั่นเลยคะพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่คือบ่อทรายใช่ไหมคะนักเรียนมาพร้อมกันเลย
This is a sand pit.
Again, please.
This is a sand pit.
Very good นักเรียน ทีนี้ครูจะมีนะคะ ใบงานนักเรียน ใบงานนะคะ ใบงานภาษาอังกฤษว่าไงพูดให้คุณครูชื่นใจหน่อยคะนักเรียน ชีภาษาไทย very good มาเลยค่ะ ชีตก็ได้ค่ะบางครั้งเราไปเรียนมหาลัยก็ไปถ่ายชีตไปถ่ายชีตแต่ครูทำมาเลยคะใบงานคืออะไรคะ worksheet นะคะแจก ใบงาน ถ้าเหลือก็แบ่งกันต่อไปนะ เหลือแบ่งกันไป น่าจะเหลือของโซ่ของโซ่น่าจะเหลือ พอไหม
เอาหายคนหาย
พอไหมลูก
เหลือครูได้ เหลือได้แล้วเพื่อนได้แล้ว
พอไหมลูก
เหลือไหม ไม้ไปทำ
อ่ะ Worksheet ก็มีคำสั่งว่าอะไรนักเรียน นะคะ answer answer นะคะ answer the question แปลว่า answer ก็แปลว่าตอบ question ก็แปลว่าคำถามดังนั้น answer the question ก็แปลว่าตอบคำถามอ่ะข้อหนึ่งก็ถามว่าอะไร Our school มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างนะคะนักเรียนเดี๋ยวครูโชว์ the picture เขียนตามเลยนะคะ show the picture มีอะไรบ้างคะ canteen อะไรอีก ไม่เห็นเหรอคะโอเค มีตัวอะไรบ้างคะ ไม่ได้ดูเลย เลยเหรอ โอเคพอเข้ามา โอเคเลยไง นักเรียนคะ ก็ ไปงานนี้นะคะนักเรียนนะคะถ้าทำไม่เสร็จนะห้องเป็นไงคะ ให้เรียนไปทำอะไรคะเป็นการบ้านการบ้านนะคะการบ้านภาษาอังกฤษว่าอะไร homework ค่ะนักเรียนนะคะคุณว่าแปลว่า homework ดังนั้น อันนี้ใบงานที่เสร็จก็มาส่งครูในนะคะ
วันจันทร์
วันจันทร์นะคะ วันจันทร์ภาษาอังกฤษว่าอะไร
Monday.
Monday How spell is Monday?
Monday.
โอเค very good นั่งลงทำความเคารพเลย
Thank you, teacher.
See you next time. Goodbye.
Bye.